ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง หลังวุฒิสภาเข้าใกล้ข้อตกลงยุติ government shutdown ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ดาวโจนส์บวก 0.16% S&P 500 บวก 1.03% NASDAQ บวก 1.90%นิวยอร์ก ตลาดหุ้นสหรัฐพลิกกลับมาปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2568 หลังจากที่สมาชิกรัฐสภา วุฒิสภา ได้ผ่านขั้นตอนสำคัญในการเดินหน้าข้อตกลงเพื่อยุติภาวะ government shutdown ของรัฐบาลกลางสหรัฐ ซึ่งเป็นภาวะที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ นับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ท่ามกลางการขาดแคลนข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญ และการหดตัวของความเชื่อมั่นผู้บริโภค ดัชนี S&P 500 ปรับขึ้นร้อยละ 2 ขณะที่ดัชนี NASDAQ Composite ซึ่งเต็มไปด้วยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี พุ่งสูงขึ้นถึงร้อยละ 2 และดัชนีดาวโจนส์ Industrial Average ปรับขึ้น 183 จุด หรือร้อยละ 0.4 ความคืบหน้านี้ได้ทำให้นักลงทุนกลับมามีความกล้าที่จะรับความเสี่ยง risk taking mood อีกครั้ง สรุปประเด็นหลักและเหตุผลการเคลื่อนไหวของตลาด Key Takeaways and Market Drivers 1. ความคืบหน้าทางการเมืองและแรงหนุนตลาด Political Progress and Market Lift 1. คะแนนเสียงชี้ขาด วุฒิสภาได้อนุมัติมาตรการทางพิธีการ procedural measure ด้วยคะแนนเสียงขั้นต่ำที่ 60 เสียง เพื่ออนุญาตให้มีการโหวตข้อตกลงงบประมาณต่อไปได้ ซึ่งการโหวตนี้ประสบความสำเร็จเนื่องจากสมาชิกวุฒิสมาชิกเดโมแครต 8 คน แหกมติพรรคมาสนับสนุนดีลดังกล่าว รายละเอียดข้อตกลง ข้อตกลงที่กำลังจะผ่านนี้มีเป้าหมายเพื่อเปิดทำการรัฐบาลอีกครั้ง จนถึงเดือนมกราคมปีหน้า และจะยกเลิกการเลิกจ้างพนักงานรัฐบาลกลางบางส่วน รวมถึงมีการเรียกร้องให้มีการโหวตเรื่องการขยายเครดิต ACA หรือ Affordable Care Act Subsidies ในเดือนธันวาคม มุมมองตลาด อดัม คริสซาฟูลีผู้ก่อตั้ง Vital Knowledge ชี้ว่าการยุติภาวะ shutdown ถือเป็นปัจจัยบวกอย่างชัดเจน และการโหวต 60-40 ในคืนที่ผ่านมาถูกตีความว่าเป็น Green Light สำหรับการเริ่มต้น Year End Rally หรือการปรับตัวขึ้นของตลาดช่วงปลายปี 2. หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีฟื้นตัว AI and Tech Rebound การกลับมาของ Risk Appetite หุ้น AI นำการพุ่งขึ้น หุ้นกลุ่มผู้นำตลาด AI อย่าง NVIDIA และ Broadcom กลับมาปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่น หลังจากที่หุ้นเหล่านี้เป็นผู้นำในการร่วงลงของตลาดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับมูลค่าที่สูงเกินไป หรือ elevated valuations ในการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับ AI Microsoft สิ้นสุดสถิติ หุ้น Microsoft ปรับขึ้นกว่าร้อยละ1กำลังจะยุติสถิติการขาดทุนรายวันที่ยาวนานที่สุดในรอบ 8 วัน นับตั้งแต่ปี 2554 ซึ่งเป็นสัญญาณการคลายความตระหนกในหมู่นักลงทุนกลุ่มเทคโนโลยี 3. ผลกระทบเชิงเศรษฐกิจที่ต้องจับตามอง Economic Impacts to Watch 1. ความเชื่อมั่นผู้บริโภค ก่อนหน้านี้ภาวะ shutdown ได้ฉุดความเชื่อมั่นผู้บริโภคให้ตกต่ำที่สุดในรอบกว่า 3 ปี ตามผลสำรวจของ University of Michigan ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเสียหายทางเศรษฐกิจในวงกว้าง 2. ข้อมูลเศรษฐกิจหายไป หน่วยงานของรัฐบาลกลางที่ปิดทำการทำให้การเผยแพร่รายงานข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญหลายตัวต้องหยุดชะงัก รวมถึงดัชนีราคาผู้บริโภค หรือ CPI และดัชนีราคาผู้ผลิต หรือ PPI ซึ่งตลาดใช้เป็นเครื่องมือในการประเมินทิศทางเงินเฟ้อ และนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด มุมมองสำหรับนักวิเคราะห์การลงทุน Investment Analyst Perspective ตลาดตอบสนองต่อการคลี่คลายของความไม่แน่นอนทางการเมือง ด้วยการกลับเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยง โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่อ่อนไหวต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน การฟื้นตัวของ NASDAQ 2%หลังจากที่ดัชนีดังกล่าว ประสบกับสัปดาห์ที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน แสดงให้เห็นว่านักลงทุนมองว่าปัจจัยทางการเมืองเป็นอุปสรรคชั่วคราว อย่างไรก็ตาม คริสซาฟูลีเตือนว่า นักลงทุนยังไม่ควรประกาศ all clear โดยสมบูรณ์ เพราะภาวะ shutdown เป็นเพียงหนึ่งใน 3 ปัจจัยที่ถ่วงความรู้สึกของตลาด โดยอีก 2 ปัจจัยที่น่ากังวลร่วมกับปัญหา AI valuations คือการพิจารณาถึงความยั่งยืนของกำไรในระยะยาว และความเสี่ยงจากปัจจัยมหภาคอื่น ๆ